โอ้โห นี่ครับผม ได้แล้วหนึ่งแต้ม โอ้ หลุดซ้ำ สวัสดีครับ ผมเบลอีสานบ้านๆครับผม มื้อนี้นะครับ กะสิพามานะครับ หาซิดเบ็ดปากกาครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิลองหย่อนหม่องข้างเรือลองเบิ่งครับ เพราะว่ามื้อนี้เลิกงาน เลิกงานมาก็เลยมาลองเบิ่งครับ แต่ว่ากะอันนี้บ่แม่นเรือผมครับ เรือผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าบ่ได้อีหลีก็สิได้ไปเอากุญแจเรือมา แล้วก็สิลองลงหนองลองเบิ่งครับผม ลองถ่ากันเบิ่งครับ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้นะครับ ก็ <coughs> ว่าแต่ไปยามรอบแม่มาเมื่อกี้นี่ครับ ก็เป็นกุ้งฝอยครับผม เป็นกุ้งฝอยนะครับ โอ้ เสียดายเอาไว้ก้อยหลายนะครับ กุ้งฝอย เดี๋ยวมาลองถ่าเบิ่งครับ ว่าสิกินบ่ สิบ่ได้หย่อนไกลครับ สิหย่อนทางข้างเรือนี่ลองเบิ่ง ว่าสิได้พอ 10 ตัวบ่นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าน่าสิได้อยู่ ไป เป็นหนองธรรมชาติครับ เดี๋ยวบัดหาเพิ่นเข้าใจว่าเป็นสาอีก <coughs> นะครับ เดี๋ยวเบิ่งทางหลัง นี่ครับ ทางหลังเป็นหนองใหญ่เลยครับ นะครับ ทางหลังนี่เป็นหนองแดครับผม เรือผมจอดอยู่ทางหลังนี่ เป็นหนองแดคือกันครับ แต่ว่าหม่องเฮาซิดนี่สิอยู่ในป่าแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่ามันบ่มีหม่องออกไปครับ แดดฮ้อนหลาย ก็สิลองซิดเบิ่งอยู่ในป่านี่ ป่าเรือ เป็นท่าเรือ เอาเรือมาจอดซื่อๆครับ ไป เดี๋ยวลองเบิ่งกันครับผม มาครับ มาเบิ่งกันครับผม บาดนี้ โอ้โห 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 แต้มแรกครับผม แต้มแรกครับ <laughs> บักใหญ่เลย ปากกาครับ ปากกา มาแล้วครับ มาแล้ว ไปเบิ่งแต้มที่สองกันต่อ บ่รู้ว่าสิได้บ่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ใหญ่อีหลี คุณครับ ว้าย สรุปว่าได้ปลาตัวเดียวครับ เดี๋ยวไปลองลงหม่องเรือเบิ่ง เรือเจ้าของเบิ่งครับผม มีคนมาลงแล้วครับ มีคนมาลงซิดแล้ว ก็เลยบ่ได้ เลยบ่หมานเลย เดี๋ยวมาลองเบิ่งอยู่ข้างเรือเจ้าของลองเบิ่งครับ ถ้าบ่คือก็สิได้ขี่รถกลับไปเอากุญแจเรือมา ลองลงเบิ่งครับผม โอ้โห ส่วนสีใดครับ โตส่ำเนี่ยครับผม โอ้ย อีกแต้มหนึ่งครับผม เดี๋ยวบ่คือดอกครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิลองไปเอากุญแจเรือมาเอาเรือลงนะครับ บ่ซั้นบ่ได้ปลากินแท้ครับ ปลาอีหยังครับ บาทสองบาทเนี่ยเบิดบ่ โอ้ย สิเก่งนะวะ เดี๋ยวไหมครับผม นี่ครับผม ได้แล้วหนึ่งแต้ม มันสิซิดยากแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้เขามาอยู่ในนะครับ ในป่าทูบครับ เพราะว่าทางนอกนี่ ข้างนอกนี่ หนองใหญ่นี่ ปลาบ่กินเลยครับ ตอดแล้ว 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 หนองใหญ่ปลาบ่กินเลยครับ เพราะว่าปลาโดหลายครับ ซุมปลาน้อยปลานั้นมันเลยหมุนเข้ามาลี้อยู่ในป่านี่ เฮาก็เลยต้องได้ถ่อเรือหมุนเขานำมัน เขานำมาครับผม โอ้ หลุดซ้ำ ครับผม บาดนี้สรุปยอดครับ มาได้หว่างชั่วโมงหนึ่งนี่แหละครับ เบิ่งผลงานกันครับผม ปลาที่ได้ก็นี่ครับ เดี๋ยวเอามาให้เบิ่ง ตัวงามอยู่ครับ ปลากา นี่ครับ นะครับ ปลากามีแต่แม่งามครับ ในนั้นก็มีแต่แม่งามนะครับ นี่ ก็ได้อยู่ดอกหว่างเคิ่งโลได้อยู่ครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปนะครับ พามาซิดปลากานะครับ หลังเลิกงานไว้ส่ำนี้ครับ นี่หนองก็เป็นหนองธรรมชาติแท้ๆเลยครับผม ครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามกดซับสไครบ์ได้เด้อครับ อีสานบ้านๆครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ